เอาละครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับเนาะสำหรับในชุดนี้ นะครับ ก็จะนะครับเนาะ เราก็จะมาจับตัวเด่นนะครับ จับตัวเด่นตัวเองเนาะสำหรับในชุดที่เฮาจับมาเพื่อนๆนะครับ ในงวดนี้ได้ไปที่สามสิบห้าคู่ในชุดเต็ม นะครับ คู่ชุดเด่นมีอยู่สิบหกคู่นะครับสิบหกคู่นะครับ ในงวดนี้นะครับ จะหนักจะเต็มนะครับสำหรับตัวเด่นตัววิ่งนะครับ ตัวเด่นตัววิ่งนะครับ ก็จะมีอยู่สองตัวคือแปดกับศูนย์ แปดกับศูนย์นะครับ เพราะว่าแปดกับศูนย์นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่มีแปดกับศูนย์มีแปดกับศูนย์อยู่ในสูตรที่หก นะครับ ก็คือเราจะจับเลขไปที่สามตำแหน่งนี้ก็คือสูตรที่หนึ่ง ตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางสี่ตัวนี้ แล้วก็สูตร ที่หกพระเอกนะครับ ในเลขสามตำแหน่งนี้นะครับ มีเลขเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ตัวนี้นะครับก็มี แปดเก้าศูนย์นะครับ มีแปดเก้าศูนย์แต่ชนเก้านะครับ ตัวนี้ชนเก้า นะครับ ถ้าชนเก้าก็จะมาชนตัวนี้ชนเก้านะครับ อยู่ตรงกลางตัวนี้ชนเก้านะครับ แต่อยู่ในสูตรนี้ ไม่มีเก้านะครับ มีแต่แปดกับศูนย์เพราะฉะนั้นชนแปดศูนย์แปดศูนย์ตัวนี้ก็แปดศูนย์นะครับแปดกับศูนย์เนาะ นะครับเก้าในในพระเอกนี่ไม่มีนะครับ ในสูตรที่หกไม่มีเก้าเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราจะจับตัวเด่นนะครับ เราจะต้องไปตัดสินอีกสูตรหนึ่งก็คือไปที่สูตรที่เจ็ดนะ สูตรที่หนึ่งที่สองสามสี่ห้าหกนะครับ เราจะไปสูตรที่เจ็ดนะครับ ไปสูตรที่เจ็ดนะ สูตรที่เจ็ดนะครับ สูตรที่เจ็ดนะครับ ในงวดนี้นะครับ จะได้เป็นตัวใดไปสูตรที่เจ็ดนะครับ สูตรที่เจ็ดนี้ก็เดินยาวนะครับ เดินยาวมานะครับ หลาย สิบงวดแล้วนะครับนะนี่ก็คือสูตรที่เจ็ดมีเลขอยู่สี่ตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับ ล่าสุดนี่นะครับ ได้ไปที่ห้าหกเจ็ดแปดการประมวลผลใช้พันร้อยสิบบวกแปดคงที่พันร้อยสิบบวกแปดคงที่นะครับสองบวกสี่เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปด คงที่ได้ห้านับไปสี่ตัวห้าหกเจ็ดแปด ในงวดนี้นะครับ เลขมาที่ เลขห้านะครับ มาที่ห้า นะครับห้ามาที่หลักหน่วยล่างนะครับ ในงวดล่าสุดนี้สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ การประมวลผลนะครับพันร้อยสิบ นะครับ ก็จะได้สองบวกห้าบวกศูนย์ สองบวกห้าเป็นเจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ดเจ็ดบวกแปดคงที่ได้ห้าได้ตัวเดิมนะได้ห้านะครับ ห้า ไปหนึ่งเป็นหกไปหนึ่งเป็นเจ็ดไปหนึ่งเป็นแปด เพราะฉะนั้นนะครับ ในวันนี้ได้ไปที่ห้าหกเจ็ดแปดในสูตรที่เจ็ดนะครับ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ในตัวนี้ อยู่ตรงนี้นะครับแปดกับศูนย์นะครับ อยู่ในนี้ไม่มีศูนย์นะครับ ไม่มีศูนย์มีแต่แปดนะครับ เพราะว่าเด่นมาแปดกับศูนย์มีแต่แปด นะครับมีแต่แปดนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะเด่นไปที่เลขแปด นะครับ ในงวดนี้แปดนะครับวิ่งแปด นะครับเด่นแปดวิ่งแปดนะครับ ในวันนี้นะครับ สำหรับตัวเด่นตัววิ่งนะครับแปดนะครับตัวเดียวเลยนะครับเนาะถ้าตัวที่มีแปดนะครับก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดคู่นะครับตัวที่มีแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับเจ็ดนะครับ แล้วก็ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีอยู่สิบเอ็ดคู่นะครับตัวที่มีแปด สิบเอ็ดคู่นะครับ ตัวที่มีแปดนะครับ อืม เด่นแปดวิ่งแปดไปตัวที่มีแปดนะครับ ตัวที่มีแปดก็จะมีแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดแปด แปดหก แปดแปด แปดเก้า นะครับ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดหก แปดแปด แปดเก้า แล้วก็เก้าแปดนะครับ แล้วก็ ศูนย์แปด แล้วก็หนึ่งแปด นะครับแล้วก็ สี่แปด สองแปดนะครับ นะครับผมเอาใน อ่าเมื่อวานนี้นะครับเนาะเมื่อวานนี้ ก็คือวันที่สามสิบนะครับ ก็เอารถเข้าเอารถเข้าศูนย์นะครับอ่ารถเข้าศูนย์นะครับ รถเข้าศูนย์นะครับเพื่อนเนาะ เพราะว่าไฟหัวเครื่องมันโชว์นะครับ โชว์มาประมาณ จะสิบวันแล้วนะครับเนาะ ไฟหัวเครื่องโชว์สิบวันนะครับเฉยนะครับเพื่อนเนาะนะครับ เอานะครับเราก็คิดว่าเออมันคงจะยังไม่เป็นอะไรมากนะครับ พอหลายวันนานๆเข้าเฮ้ย นะครับ มันก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับว่าไฟหัวเครื่องโชว์นี่นะครับ ก็เลยเข้าศูนย์นะครับศูนย์ฟอร์ดนะครับ เขาก็เลยตรวจเช็คให้นะครับเพื่อนๆเนาะ โอ้โห นะครับ เลเซอร์ นะครับจับความร้อน มันเกิดอาการเสียนะครับ ก็ต้องสั่งอะไรนะครับจาก ศูนย์กรุงเทพนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับก็ต้องให้รอประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือเจ็ดวันนะครับเนาะเจ็ดมื้อนะครับเนาะ เป็นสั่งอะไรอยู่นะครับเนาะทางศูนย์สั่งอะไรนะครับ มาเปลี่ยนให้นะครับเนาะ นะครับเลเซอร์จับนะครับเนาะเลเซอร์จับความร้อนนะครับมัน มันเสียนะครับเพราะว่าไม่สามารถปรับความร้อนในหัวเครื่องได้นะครับ อุณหภูมิในหัวเครื่องนะครับร้อนถึงหกสิบองศานะครับเนาะ <laughs> ผลการตรวจเช็คออกมานะร้อนถึงหกสิบองศานะครับ ถ้าขับต่อไปนะครับมันจะไหม้นะครับนะ มันจะไหม้เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ไหม้ทั้งคันเลยนะครับนี่นะครับเนาะ ถ้านำไฟหัวเสียงเครื่องโซ่นะเพื่อนๆต้องรีบ หาช่างโดยด่วนเลยนะครับอย่าปล่อยไว้เพราะว่ามันไม่ปกตินั่นเองถ้าเขาขับขี่ต่อไปอันตรายมากๆนะครับ ก็เลยต้องเข้าศูนย์นะครับแล้วก็ รออีกเจ็ดวันนะครับสั่งอะไรอยู่นะครับเนาะแล้ววานที่นี่นะครับอันที่เขาบอกโซฟังก็คือทะเบียนรถนั่นเองนะครับแปดหกหนึ่งเจ็ด นี่ก็คือทะเบียนของรถแอดนะครับ แปดหกหนึ่งเจ็ดมีไหมมีทั้งแปดมีทั้งหกมีทั้งหนึ่งมีทั้งเจ็ดนะ นี่ครับอยู่ในนี้เลยนะครับแปดหกหนึ่งเจ็ด มันจะมาทั้งสี่ตัวหรือไม่นะครับแต่ว่า ในทะเบียนรถตัวนี้นะครับ มันออกเลขเราบ่อยๆนะครับนี่นะครับ สี่ตัวเนี้ยแต่เลขไทยมันไม่ค่อยออกนะครับมันจะชอบออกเลขลาวนะครับ อันนี้ก็คือทะเบียนรถนะครับ ทะเบียนรถเนาะนะครับ แปดหกหนึ่งเจ็ดนะครับ เอานะครับมันก็อยู่ในนี้แล้วนะครับแปดหกหนึ่งเจ็ดอยู่ในนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรใดเนี่ยมันมักสีมาได้เออนำโชคได้นำโชคได้นะครับเพื่อนเนาะนะครับ นี่ครับแล้วก็เด่นแปดเอานะครับเด่นแปดตรงเลยนะครับตรงเลยนะ ตรงเลยนะครับเนี่ยเด่นแปดเนี่ยตรงตัวนี้เลยนะครับ นี่เด่นแปดนะครับตัวที่มีแปดก็นี่เลยนะครับเนาะแปดแล้วมันก็มีเจ็ดด้วยนะตรงนี้มีเจ็ดด้วยนะครับ เจ็ดนะครับ มีแปดมีเจ็ดนะครับเนาะ นี่สองตัวนี้อยู่ในเลขเด่นนะครับ นะ แล้วก็อยู่ในสูตรที่หกก็มีเจ็ดมีแปดด้วยนะครับนะ ตัวนี้ก็มีเจ็ดมีแปดโอ้โหนะครับเนาะนี่นะครับเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งตัวนี้นะครับแล้วก็แปด นะครับ แต่เลขตัวที่มันเข้าแต้มนะครับก็คือมันเข้าแต้มแล้วก็เข้าหลักหน่วยด้วยก็จะเป็นตัวนี้แปดหกนะครับ เราจะจับไปที่ตัวเด่นนะครับคู่กับตัวไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะจับไปที่ตัวเด่น นะครับ ถ้าเอา ตัวที่ชนอีกก็คือเจ็ดนะครับ ตัวที่ชนอีกก็คือเจ็ด เจ็ดก็จะเป็นตัวนี้เลย จะมีเจ็ดอยู่กี่ตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ เจ็ด นะครับ แล้วก็แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดคู่เท่ากันเลยนะครับตัวที่มีเจ็ดก็มีสิบเอ็ดคู่นะครับ สิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดก็เป็นยี่สิบสองคู่นะครับ แปดกับเจ็ดนะครับ ตัวนี้มันมีเจ็ดอยู่ตัวนี้ก็มีเจ็ดนะครับ แล้วก็ตรงเลขทะเบียนรถเนาะนะครับ เอานะครับ แต่เราจะเอาตัวที่เด่นที่สุดก็คือแปดนะครับเอาตัวเดียวเนาะแปดเด่นที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในงวดนี้นะครับ จะหนักจะเต็มนะครับชุดนี้ชุดเด่นนี้จะหนักเลยนะครับ ก็จะมีเจ็ดกับแปดรวมทั้งหมดยี่สิบสองคู่นะครับ ตัวที่มีเจ็ดนะ เราจะไปแต้มสีตัวที่มีเจ็ดบ้างนะครับ ตัวที่มีเจ็ดนะครับก็จะมี สองเจ็ด สามเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ด ปากกาเราเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะปากกา มันคือไม่ค่อยออก เก้าเจ็ด นะครับ ตัวนี้มันออกแห้งโหดหนึ่งเจ็ดนะครับ สองเจ็ดนะครับสี่เจ็ด ห้าเจ็ดนะนะครับ อย่างละสิบเอ็ดคู่นะครับ ตัวที่มีเจ็ดก็สิบเอ็ดคู่ ตัวที่มีแปดก็สิบเอ็ดคู่รวมกันเป็นยี่สิบสองคู่ ยี่สิบสองคู่นะครับรวมกันนะครับ ทั้งสองสีสีชมพูและสีส้มนี่รวมกันเป็นยี่สิบสองคู่นะครับ แต่เน้นไปที่ตัวที่มีแปดนะครับเด่นแปดวิ่งแปดรูดแปดนะครับในวันนี้สำหรับตัววิ่งตัวรูดนะครับเอานะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับผู้ใดมักตัวเดียวก็เอาเลขแปดไปนะครับแปดในวันนี้เนาะ นะครับ สำหรับสามตัวบนเอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อนสามตัวบนเนาะ นะครับสามตัวเอาไว้ก่อนนะครับ นะครับ แต่ว่านะครับเลขห้าจะมาหลักร้อยอีกหรือไม่ นะครับถ้าเราจับสามตัวบนนี่นะครับ มันก็จะนะครับ ก็จะเอาตัวนี้เป็นหลักร้อยเลยตัวนี้ ตัวนี้เป็นหลักร้อยนะ อันนี้หลักสิบกับหลักหน่วยนี่พระเอกนะครับนี่แต้มนะครับ นะครับถ้าเราจะจับแต้มอีกก็คือมันจะมีแต้มสูตรที่สามนะครับ แต้มสูตรที่สาม แต้มสูตรที่สามนี่ก็เดินดีมากนะครับสูตรที่สามนะครับงวดที่ผ่านมาเราใช้แต้มสองสูตร นะครับชนกันก็มาบนล่างเลยนะครับทั้งสองสูตรเลย ไปดูแต้มสูตรที่สามสักหน่อยหนึ่ง นะครับ แต้มสูตรที่สามก็คือตัวนี้นะครับนี่ก็คือแต้มสูตรที่สาม นะครับ ก็เข้าบนล่างเหมือนกันนะครับสูตรที่สาม ในงวดที่ผ่านมานี่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับ แต้มเจ็ดนะครับ สองห้าเข้าแต้มเจ็ด ศูนย์ศูนย์ สองตัวบนศูนย์ศูนย์เข้าแต้มศูนย์นะ งวดนี้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต้มนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ แต้มรวมนะครับ แต้มรวม สูตรที่สามนะครับแต้มรวมสูตรที่สาม หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดนะครับ ในตัวที่ทั้งหมดยี่สิบสองคู่นี้ มีตัวใดที่เข้าแต้มบ้างนะครับ เจ็ดสองแต้มเก้าไม่มีนะครับ เจ็ดสามแต้มศูนย์ไม่มีนะครับเจ็ดสี่มีแต้มหนึ่งอ่ะมีเจ็ดสี่แต้มหนึ่งเนาะ นะครับเจ็ดสี่นี่แต้มหนึ่ง นะครับ เจ็ดสองเจ็ดห้าแต้มสอง มีแต้มสอง มีแต้มสี่ มีแต้มหก แต้มศูนย์ไม่มี แต้มหนึ่ง นะครับมีแต้มหนึ่ง แต้มสอง แต้มสี่แต้มหก แต้มเจ็ด นะครับแล้วก็แต้มหก แต้มเจ็ด แต้มสองแต้มสี่แต้มหก แต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าไม่มีนะครับ นะครับมีแต้มแปด แต้มแต้มเก้าไม่มี นะครับ อันนี้เอาเฉพาะตัวที่มีเจ็ดกับเก้านะครับแต้มเก้าไม่มีนะครับตัวนี้แต้มศูนย์ก็ไม่มี อันนี้แต้มหนึ่งมีแต้มหนึ่งอันนี้แต้มสองมีแต้มสองนะครับ นี่นะครับก็จะได้ว่าเป็นแบบนี้เนาะนะครับ ก็จะได้ไปที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด นะครับได้ไปที่สิบเก้าคู่นะทั้งหมด สิบเก้าคู่นะครับ ตัวที่เราขีดสีแดงๆในสิบเก้าคู่นะครับ สิบเก้าคู่เนาะ นะครับ สิบเก้าคู่นะครับ นี่นะครับสิบเก้าคู่เนาะตัวที่เราขีดสีแดงๆนี่ตัวนี้นะครับสิบเก้าคู่นะครับ ตัวที่มีเจ็ดและแปด และตัวที่เข้าแต้มสูตรที่สาม นะครับสิบเก้าคู่นะครับ ทั้งหมด ตัวที่ขีดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ๋อยี่สิบนะโอ้ยี่สิบนะครับ นะครับยี่สิบนะครับ จากยี่สิบสองเหลือยี่สิบตัดไปสองคู่นะ ตัดไปศูนย์เก้ากับแปดสองสองแปด นะครับแปดสองสองแปดกับศูนย์เก้า นะครับ สามคู่ ตัดไปสองคู่นะ เอาตัวนี้แปดสองสองแปดเนาะนะครับ แล้วก็ศูนย์เก้า นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะนะครับตัวที่เราขีดนี่ก็คือตัวที่เข้าแต้มนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะได้มาเป็นชุดนี้ยังไงก็จัดให้หมดนี้เลยจัดให้หมดนี้นะครับ แต้มสองสีนี่ก็หมดนะครับเนาะนะครับแต้มสองสีตัวที่เด่นนะครับตัวที่เด่นจริงๆคือสีส้มๆเนี่ยครับก็คือตัวที่เด่นจริงๆสีส้มๆสิบหกคู่นะครับตัวที่เด่นวิ่งแปดนะครับในวันนี้นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ